วิธีการขุดหน่อกล้วยไม่ให้เสียหายครับ มีวิธีการยังไงมาดูกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาแชร์เรื่องการขุดหน่อกล้วย อันนี้มันเป็นต้น กล้วยหอมทองครับเครือ เป็นพันธุ์ดีแล้วก็ลูกใหญ่ เครือใหญ่ครับ ก็ เลยอยากขุดไปขยายแล้วจำหน่ายครับตอนนี้มีคนสั่งซื้อหน่อกล้วย หอมทองก็หลายหลายท่านอยู่ครับ ก็เลยมาแชร์วิธีการขุดเมื่อก่อนผมขุด เสียเกือบหมดแล้วครับ หักรากขาดอะไรต้นขาดเยอะแยะเลยครับเลยไป ตอนนั้นไปได้ไปศึกษาแล้วได้ไปเรียนรู้จากผู้รู้ที่เขาทำ แปลงกล้วยหอมทองแล้วทำหน่อขายครับ เขาแนะนำวิธีขุดวิธีนี้ ผมว่าผมก็นำมาใช้แล้วมันใช้ได้ดีครับมาดูครับก็มีอุปกรณ์ก็เสียมใช้เสียมเราเลยครับ นี่ก็หน่อกล้วยครับผมเลือกหน่อกล้วยที่แข็งแรงครับ แข็งแรงแล้วสวยรูปร่าง สวย ครับ ก็มาดูวิธีขุดกันครับ นี่หน่อกล้วยที่เราต้องการขุดนะครับก็ ใช้เสียมก็เจาะลงก่อนครับเจาะด้านฝั่งนี้ก่อนนะ นี่ลำต้นกล้วยครับลำต้นกล้วย เราเจาะฝั่งนี้ครับ ด้านหลังมัน กอกล้วยด้านหลังกอกล้วยครับเนี่ย เราก็เจาะไปเลยครับ คือว่า เมื่อก่อน ทำไม บางคนเนี่ยแทงเลยครับ แทงจึ๊ก จึ๊กอย่างเงี้ยแล้วงัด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  ต้นหักครับ หัก แล้วก็ขาดรากไม่มีก็เสียหายเปล่าเลยครับ ผมเป็นหลายต้นเลยตอนนั้นไม่รู้วิธีขุดพอมารู้วิธีการนี้ก็ง่ายขึ้น หลังจากนั้นเราก็ใช้เสียมเจาะตรงระหว่าง หน่อกับต้นแม่นะครับ เจาะอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เราขุด ห้ามงัดเลยนะถ้างัดเนี่ยมันจะหักตรงเนี้ยครับ หักเราไม่ติดรากเราก็เจาะให้ เจาะแล้วเราก็งัดเลยครับ จะหลุดออกเลย ตัดชุดขาดแล้วขาดออกจากกันแล้ว เราก็ได้หน่อที่สมบูรณ์แล้วครับ ครับ เห็นไหมครับ ผมได้หน่อกล้วยหนึ่งหน่อดูสภาพดีมากเลยครับสวยต้นนี้สวยมาก หน่อนี้สวยมากเลยรากเต็มเลยครับเห็นไหม ถ้าเรารู้วิธีเราก็ไม่เสียหายครับ เมื่อก่อนผมงัดหัก นี่ขาดนี่บ้าง หักรากไม่ติดเลยแต่ว่าตอนนี้รู้วิธีการแล้ว มันก็ง่ายสำหรับเราครับแล้วไม่เสียหายแล้วเราก็สามารถนำไปปลูกได้เลยหรือ จำหน่ายได้เลยครับ ถ้าไม่ปลูกก็วางไว้แล้วแกบกบไว้ครับแกบดำกบไว้หรือคุณมะพร้าวได้กบไว้รากมันจะงอกใหม่ จนกว่าเราจะหาที่ปลูกใหม่หรือชำใส่ถุงไว้ก็ได้ครับ ชำใส่ถุงดำไว้ มันไม่ตายครับกล้วยนี้ยังไงก็ไม่ตายผมรับประกันเลย หน่อกล้วยนอกจากคุณปล่อยให้มันแห้งจริงๆแห้งจน เป็นเดือนนะครับ มันจึงตาย <laughs> ครับก็คือว่าแชร์ประสบการณ์ที่ได้เจอมาแล้วก็วันนี้ก็ แชร์ประสบการณ์ตรงนี้ครับก็ขอบคุณครับที่ติดตาม ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับเกษตรบ้านๆวิถีเกษตรอินทรีย์ครับขอบคุณครับ